ค่ะมาดูในช่วงนี้นะคะ การลงทุนในทองคำนะคะ หลังจากที่ก็มีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ หลังที่ตลาดหุ้นเองนะคะ มีการปรับตัวร่วงลงมาบางคนก็บอกว่าทองคำมีความน่าสนใจในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเงินบาทในตอนนี้อ่อนค่าลงมาด้วยเหมือนกันนะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อทิศทางของราคาทองคำแล้วก็มีปัจจัยอะไรต้องติดตามกันต่อบ้างนะคะ มาพูดคุยกับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแหมคุณมนมานี่มันทะลุ1380เลยนะ
อ่า
กระโดดขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ เมื่อกี้ตอนยังไม่มานี่ประมาณ
ค่ะ
1,378 แต่ว่าล่าสุดนี่ไป
ค่ะ
1,382 แล้ว แต่จริงๆถ้าดูกรอบทั้งวันมันยังไม่ถึง10เหรียญเลยนะที่ขยับ
ใช่ค่ะ ก็คือสังเกตถ้าสังเกตนะคะ ในช่วงประมาณสักเกือบ2อาทิตย์ที่ผ่านมา
ค่ะ
การเหวี่ยงตัวเนี่ยจะแคบลงเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วพอเราลากเป็นกราฟเนี่ย มันก็จะเป็นในลักษณะของสามเหลี่ยมแทบจะมาบรรจบกันละ
ค่ะ
คือการแกว่งตัวในกรอบหน้าเนี่ยก็คือจะเหวี่ยงมาก แล้วค่อยเล็กลง เล็กลง เล็กลง จนรอบนี้ค่ะ เราต้องมาดูว่าถ้าสามารถทะลุที่กรอบสามเหลี่ยมได้ก็คือน่าจะแรงละ โดยที่กรอบตอนนี้นะคะ ก็จะอยู่แนวรับเนี่ยจะอยู่ที่
ค่ะ
1,370 1,365
ค่ะอุ๊ยนิดเดียวเองนะห่างกัน 5เหรียญเอง
นะคะ นิดเดียว
ค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนแนวต้านด้านบน อันนี้คือแนวรับนะคะส่วนแนวต้านด้านบนเนี่ยก็จะอยู่ที่
ค่ะ
1,395 ค่ะ
อืม
ค่ะ อาจจะต้องดูว่า
1395
ก็
เบรกด้านใดด้านหนึ่งได้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ดูทางเทคนิคแล้วเป็นยังไงคะสำหรับการเคลื่อนไหวของทองคำหรือว่ามันมีจุดที่เป็นจิตวิทยาที่สำคัญระดับไหนด้วยหรือเปล่า
ค่ะ คือโดยรวมยังแนะนำนักลงทุนระมัดระวังนะ เพราะว่า
ค่ะ
สังเกตเนี่ยค่ะ ขึ้นไปประมาณ 1,400 1,420 มีแรงขายต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ
อืม
ก็คือว่าถือว่าขึ้นไปแล้วยังเทสไม่ผ่าน
ค่ะ
ยังมีแรงขายก็คือได้เห็นการย่อตัวลงมา แต่ว่าย่อตัวลงมาในรอบนี้ค่ะ อาจจะต้องรอดูเพราะว่าคือในสัปดาห์นี้จะเห็นได้ว่าวันจันทร์วันอังคารวันพุธราคาเหวี่ยงไม่มากนักนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ลงไม่แรงนัก แต่ว่า
ค่ะ
อย่างประเทศจีนเองที่เป็นประเทศหลักยังหยุดอยู่นะคะ ช่วงเทศกาลเรียกว่าเทศกาลบะจ่างนะคะ ก็คือหยุดยาวมาในช่วง 3 วันที่ผ่านมาจะต้องรอดูว่าพรุ่งนี้ถ้าเปิดแล้วแรงซื้อยังสามารถทำให้ราคาดีดกลับขึ้นไปได้ไหม
ค่ะ
แต่ตอนนี้เองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือกลุ่มนักลงทุนพอเราไปดูในตลาดออปชั่นเอง เริ่มมีปริมาณการซื้อเพื่อป้องกันการร่วงลงของราคาทองคำเยอะพอสมควรทีเดียวนะเพราะว่าหลายคนเองก็มองว่าในรอบนี้หลังจากที่ขึ้นไปเทส
อืม
1,420 ไม่ผ่าน โอกาสที่จะย่อลงยังมีอยู่
ค่ะ
และถ้าหลุด 1,320 1,250 มีโอกาสได้เห็นเลยค่ะ
โอ้โห นะคะ ก็ใช้จับตา 1,320 นะคะให้ดี
ใช่ค่ะ ที่โลเดิมช่วงสงกรานต์ค่ะ
ค่ะ แต่ทีนี้ปัจจัยที่มันครอบงำตลาดทองคำตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ตัวเดียวกับตลาดหุ้นไหมคะ QE อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ QE เหมือนกันใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้เองข่าวที่รอเป็นข่าวใหญ่เลย คือในสัปดาห์หน้าก็คือการประชุมของ
ค่ะ
FOMC จะมีคุยกันในเรื่องของ QE ว่าจะต่อ QE หรือเปล่า หรือว่าจะลดหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งถ้ามีการต่อ
ค่ะ
นะคะก็ราคาทองคำก็ยังน่าเชื่อว่าน่าจะยังอยู่ในกรอบแต่ถ้ามีการลดหรือการหยุดขึ้นมาซึ่งตอนนี้เองก็คือประธานเฟดหลายๆหลายๆสาขาเองก็เริ่มออกมาคอมเมนต์นะคะว่าควรจะลดได้แล้วหรือควรจะหยุดหรือเปล่าซึ่งถ้ามีการทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเชื่อว่ามีโอกาสที่จะดันให้ราคาทองคำปรับลงมาค่อนข้างมากอาจจะทะลุ
ค่ะ
1,320 ด้วยซ้ำค่ะ
แสดงว่าถ้า
อืม
ต่อก็ไม่ได้ทำให้เปิดเพิ่มขึ้นให้ดีนักนะยังอยู่
ไม่ได้ส่งผลอะไรมากใช่ค่ะก็
ค่ะ
ในกรอบ
คือต่อก็ยังอยู่แบบนี้ค่ะแต่ถ้าเพิ่มถึงจะดีแต่เรามองว่าไม่น่าจะเพิ่มเพราะตอนนี้เองคือจะเห็นได้ว่าตัวเลขตลาดแรงงานดีขึ้นนะคะ
ก็ยังทรงๆแบบนี้ อืม ค่ะ
ค่ะ
ในช่วงแต่ละครั้งที่ประกาศออกมาอย่างศุกร์ที่แล้วเนี่ยตัวเลข
อืม
non farm ออกมาก็ดีอย่างพรุ่งนี้เองถือว่าเป็นตัวเลข
ค่ะ
ที่สำคัญเหมือนกันก็คือตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน
ค่ะ
ค่ะมี
ค่ะ
ก็ต้องจับตาเออมุมมอง
มองอย่างนี้
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างคะคือจะดีอย่างต่อเนื่อง
ค่ะมองว่ายังมีโอกาสที่ตัวเลขจะออกมาดีอยู่ค่ะก็คือมองว่ายังเป็นปัจจัยที่กดดันกับตัวราคาทองคำค่ะ
อืม ค่ะ อืม
โอ้ค่ะแต่อย่างนี้ถ้าถามถึงแนวรับ
ค่ะ
ค่ะ
ไหนที่แบบแน่นๆไหม <laughs> มีแนวรับแน่นๆไหม
แน่นๆแนวรับสำคัญเลย 1,320 ต้องระวังค่ะ
ค่ะ 300และ1,350ก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
1,350 ถือว่าเป็นรับเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ใช่รับใหญ่รับใหญ่เนี่ย 1,320 ถ้าหลุดแนวนี้ถือว่าน่าเป็นห่วงนะคะ
อืม
แสดงว่าทั้งเทคนิคทั้งปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจก็น่าจะเป็นแนวทางลบค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ค่ะค่อนข้างส่งผลลบแต่ว่าอีกตัวหนึ่งพอมาดูเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ตลาดหุ้นเองก็ลงเหมือนกันแล้วพอเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างตลาดทองคำกับหุ้นตอนนี้กลายเป็นว่าcorrelation
ค่ะใช่ค่ะ
ของเขาเนี่ยตรงกันข้ามก็คืออยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
0.85 นะคะก็คือถ้าเต็ม
ค่ะ
100% เนี่ย 85% ถ้าหุ้นขึ้นทองจะลง
5%
อ
ค่ะ
นะคะดังนั้นคือตอนนี้เริ่มจะมีข่าวเกี่ยวกับในเรื่องของ
า
asset allocation ก็คือการถอนจากหุ้นมาลงในทองคำบางส่วนด้วยอันนี้ก็ต้องจับตาดูเหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม
เหมือนกับถ้าหุ้นลงช่วงนี้ก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่ทองจะเด้งขึ้นบ้างเหมือนกัน
ค่ะ ใช่มีโอกาสแต่ว่าก็ไม่เสมอไปนะคะแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้ 85% ได้เลยค่ะ
อืม
แต่คือทองต่างประเทศเรามองลงแต่ในประเทศราคาไม่ลงแล้วนะคะ
ค่ะ เพราะว่า
นั่นสิ
เงินบาทค่ะใช่
เงินบาทใช่ไหมคะทิศทางเรามองว่าเป็นยังไงแล้วมันจะส่งผลต่อราคาในบ้านเรา
ก็ทิศทาง น่ากลัวมากเลยนะคะเพราะว่าวันนึงเนี่ยวันละประมาณ20สตางค์ได้
อืม
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือ 20 สตางค์เนี่ยบวกขึ้นไปเกือบ200บาท
อืมต่อบาททองคำ
ต่อบาททองนะคะถือว่าเยอะพอสมควรทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกวันนี้ที่เราเห็นก็คือภายในวันในอย่างวันนี้ขึ้นไป31บาท15สตางค์ปรับลงมาเหลือ30บาท95สตางค์
ค่ะ
ค่ะ
ภายในแค่ภายในวันเหมือนกันใช่
คือเหวี่ยง
ใช่
เหวี่ยงมากค่ะ
ดังนั้นแนะนำนักลงทุนยังไงเนี่ยเพราะว่า
อืม ค่ะ
ดูเหมือนว่าตัว Gold Spot ก็ยังอยู่ในกรอบใช่ไหมแต่ว่าถ้ามาดูค่าเงินบาทมันเหวี่ยงเราต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ อย่างตอนนี้เงินบาทเองล่าสุดธนาคารประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ออกมาพูดว่ายังมีโอกาสในการที่จะอ่อนค่าลงอีกแล้วก็อย่างกลต.เองนะคะก็ออกมาพูดเหมือนกันว่ายังมีโอกาสที่จะอ่อนค่ามาอีกซึ่งตอนนี้นักวิเคราะห์
ค่ะ
อา
หลายที่ก็ให้แนวโน้มไปจนถึง32บาทต่อ 1 US ดอลลาร์ดังนั้นเองเรามองว่าถึงแม้ว่าตัวราคาทองคำถ้าจะมีโอกาสปรับตัวลดลงแต่ถ้าลงยังไงไม่หลุดแนว
ค่ะ ค่ะ
1,320 เนี่ย
ค่ะ
โดยรวมราคาทองในประเทศยังมีโอกาสในการปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของค่าเงินบาทที่ยังอ่อนค่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้ก็มีเตือนเรื่องของการ
ค่ะ
cut loss ด้วยนะคะตอนนี้ระดับที่
ค่ะใช่
cut loss ที่แนะนำเอาไว้ประมาณเท่าไหร่คะ
พัน ค่ะ 1,320ถือว่าเป็นจุดใหญ่เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่ลงทุนในระยะสั้นคือช่วงนี้เองการลงทุนถือยาวๆเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเลยแต่ว่าการลงทุนในกรอบสั้นๆน่าจะดีกว่าแต่การเปิดสถานะ
อืมจุดใหญ่ตรงนั้นเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ
short ถือว่าอันตราย
อืม
ไม่ใช่อันตรายราคาทองนะคะแต่อันตรายในเรื่องของค่าเงินบาทดังนั้นการ
ค่ะ
short เนี่ยอาจจะไม่เหมาะอาจจะต้องรอจังหวะเข้าไป long เพื่อการดีดตัวแล้วค่อยขายทำกำไรออกมาเพราะว่ายังไงค่าเงินบาทยังเป็นลักษณะของการอ่อนค่าค่ะ
อืม
ค่ะเนี่ย
แต่ว่าอย่างจุด stop loss ก็คือต้องแล้วแต่นักลงทุนว่าเป็นนักลงทุนระยะสั้นถ้าระยะสั้นกรอบอย่างกรอบ
ค่ะ
cut loss กรอบแรกเลยคือ
ค่ะ
1,360 นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกกรอบหนึ่งเนี่ยคือ 1,350 แล้วก็ 1,320 ค่ะ
อืม
อันนี้คือกรอบที่ต้อง
ค่ะ
ต้องระวังค่ะ
ระวังนะคะ
ถือว่าเป็นแนวรับในแต่ละจุดเลย
อา
ค่ะเอาละค่ะก่อนจบ
ค่ะ
ค่ะ
กันไปขอกรอบทั้งสัปดาห์หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะกรอบใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ 1,350 ถือเป็นแนวรับแรกนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าจนถึงวันศุกร์เนี่ยเราให้ 1,340
ค่ะ
อืม
ค่ะส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,400 ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ชัดเจนขอบคุณค่ะคุณมนขอบคุณค่ะ
อืม ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีมาอัปเดตทองคำกันเป็นประจำนะคะทุกๆค่ำคืนวันพุธส่วนตอนนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะเรา3คนพร้อมทีมงานคงต้องลาไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ